สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวมหาเวทย์ผนึกมารตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มสิบนะครับ นี่จะเป็นเล่มหนึ่งนะครับ ด้านหน้าปกสันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนาะ โดยทางเราร้านทางร้านเรา ร้าน Dreamcomics นะครับ ขายตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มสิบนะครับ ชุดละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเล่มสองนะครับผม เราถ่ายให้ดู ทุก ส่วนของหนังสือนะครับ ภายนอกเนาะ นี่นะครับหนังสือก็ยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ นี่เป็นเล่มสามนะครับ หนึ่งถึงสิบชุดละเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่ครับ ถ่ายทุกมุมของหนังสือนะครับ ครับ หรือว่าถ้าใครแบบ สนใจเป็นเล่มเดียวแบบสนใจเล่มไหนเป็นพิเศษ แบบขาดเล่มนี้เล่มนี้ก็แจ้งทางร้านได้นะครับ ทางเราก็ จะ จัดเป็นชุดแยกเล่มให้นะครับ แต่ว่าปกติเราจะขายยกชุดเท่านั้นนะครับ หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งถึง ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เราก็จะขายเป็นแบบนี้เนาะ หลักๆที่ทางร้านเราขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่มห้านะครับ สภาพใหม่เอี่ยม สวยงามนะครับ เป็นพิมพ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เล่มละ แปดสิบ บาทเนาะ ทางร้านเราก็ลดให้นิดหน่อยนะครับ เหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แบบนี้ไปเลย หรือว่าถ้าอยู่ในเชียงใหม่ ทางร้านเรายินดีส่งให้ แบบสามารถนัดรับได้เนาะ นัดเจอได้นะครับ ถ้าอยู่ในเชียงใหม่นะครับ เน้นเป็นในตัวเมืองนะครับ ไม่ใช่แบบอยู่แบบเชียงดาวพร้าวอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ นี่เป็นเล่มเจ็ดนะครับ ถ้าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ทางร้านเราก็ สามารถนัดรับส่งได้นะครับ ก็จะไม่มีค่าส่งเนาะ ก็ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเลย ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ จะเป็นเล่มแปดนะครับผม นี่ก็จะเป็นเล่ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่จะเป็นเล่มเก้านะครับ เก้า ถัดมาเป็นเล่มสิบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สะสมหรือต้องการซื้อเนาะ แต่มีงบจำกัด อาจจะซื้อเล่มหนึ่งถึงเล่มสิบไปก่อนก็ได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางร้านเราได้เลยนะครับ ร้าน Dreamcomics เนาะ ตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มสิบ ขายที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ